3 ข้อที่คนรวยคิดต่างจากคนทั่วไป วันนี้ปิ๊กก็จะมาพูดถึงสิ่งที่คนรวยเนี่ยทำไม รวยแล้วรวยอีก รวยแล้วก็ยิ่งรวย ก็เพราะเขาคิดต่างจากคนทั่วไปนั่นเอง มาดูกันว่าเขาคิดต่างเรื่องอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ย คนทั่วไปเนี่ยพอได้เงินมาก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเนี่ย คนทั่วไปเนี่ยจะคิดแล้วฉันจะเอาเงินไปใช้อะไรดี จะเอาไปซื้ออะไรดี เปิดแบบ magazine เลย ฉันจะเอานี่เอานี่เอานี่ <laughs> จะไปถอยรถรุ่นใหม่ดีไหม จะไปซื้อหลุยซื้อพราด้าหรือว่าซื้ออะไรก็ตาม คิดถึงแต่เรื่องจะซื้อจะซื้อจะซื้อ แต่คนรวยเนี่ย สิ่งที่เขาคิดสิ่งแรกเลยพอเขาได้เงินมาเนี่ยเขาก็คิดเลย ฉันจะเอาเงินไปต่อยอดยังไง จะเอาเงินไปทำเงินให้มันให้เงินมันทำงานให้มันหาเงินเข้ามาอีก แล้วก็พอมันได้จนเหลือกินเหลือใช้ เขาถึงค่อยฟุ่มเฟือย แต่คนส่วนมากคนทั่วไปเนี่ยมักจะฟุ่มเฟือยก่อน <laughs> ที่จะคิดถึงเรื่องว่าโอ้ยในระยะยาวเนี่ยถ้าฉันเอาเงินไปต่อยอดนะฉันจะไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตไม่หรอกค่ะ ใช้มันให้หมดเลย เนี่ยมีข่าวเยอะแยะนะคะ คนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งต่างๆ ได้เงินมาหลายล้าน ผ่านไปไม่กี่ปีก็ใช้หมดกลับมาอยู่ฐานะเดิม ตอนที่ยังไม่ถูก แล้วก็แบบปีก็แบบไป search อินเทอร์เน็ตนะในพันทิป มีจริงๆด้วยเขาบอกเนี่ยถูกเคยถูกแล้วรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หักภาษีเรียบร้อยเนี่ยได้ 26 ล้าน แต่ใช้ไปหมดแล้ว <laughs> อย่างนี้แหละแบบถ้าได้มา 26 ล้านจริงๆนะ เอาไปบริหารนี่นะ สามารถแบบอยู่สบายโดยไม่ต้องทำงานก็ได้ ถ้าบริหารดีๆนะ แล้วเราไม่ได้แบบฟุ่มเฟือยมาก ก็ไม่ต้องทำงานอะไรแล้วก็ได้เนาะแต่เขาไปใช้หมดละโอเค <laughs> ข้อ 2 เลยก็คือ คนทั่วไปเนี่ยชอบบอกว่าอยากจะรวย ใครๆก็อยากจะรวย แต่ทำอะไรหรือเปล่า ได้ลงมือทำหรือเปล่า ได้วางแผนมีแผนไหม ที่จะให้รวยได้ทำไหม ได้แต่คิดได้แต่อยากนะคะ แต่คนที่เขารวยจริงๆเนี่ย แล้วเขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขามีความมุ่งมั่นที่จะรวย มุ่งมั่นมาก มุ่งมั่นอย่างเดียวไม่พอมีความเชื่อด้วย ว่าชาติเนี้ยฉันจะต้องรวยให้ได้ ฉันต้องประสบความสำเร็จให้ได้ แล้วไอ้สิ่งเนี้ยมันทำให้เขาประสบความสำเร็จได้จริงๆ เพราะอะไรคะทุกอย่างในชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือการทำธุรกิจการสร้างเงินต่างๆเนี่ยคุณต้องเจออุปสรรคอยู่แล้วมันขัดขวางความรวยเนี่ยมันมีอยู่แล้ว เส้นทางที่คุณจะเดินไปเนี่ยยกตัวอย่างคุณลงทุนนะคุณลงทุนไปครั้งแรก เจอ ยุคไอเศรษฐกิจไม่ดี ตลาดหุ้นตก 40% คนทั่วไปเป็นไง โอ้ my god กลัว <laughs> ขายพอร์ตทิ้งหนีไม่เอาอีกแล้วฉันไม่เอาอีกแล้วฉันกลัวการลงทุนฉันจะไม่ลงทุนอีกแล้วบางคนไปซื้อ ตอนบ้านหรืออะไรเงี้ยที่ดินแล้วพอตลาดที่มันลงแรงๆเมื่อหลายสิบปีก่อนก็แบบโอ้ยฉันไม่เอาอีกแล้วฉันจะไม่ลงทุนในซื้ออสังหาริมทรัพย์อีกแล้ว เนี่ยแต่คนที่รวยเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเขาเจออย่างนั้นน่ะเขายอมแพ้ไปเขาจะรวยไหมเขาก็ต้องผ่านให้ได้คนที่รวยจริงๆเขาต้องกลับมาคิดแล้วฉันทำอะไรผิดไปตอนนั้นเนี่ยฉันไม่ได้บริหารความเสี่ยงดีพอฉันลงทุนผิดตัวฉันไม่ครั้งหน้าฉันจะทำใหม่ฉันจะมีความคิดใหม่ในการลงทุนแล้วเกิดอะไรขึ้นคะคนที่เขาแบบมุ่งมั่นที่จะรวยนะเขาแบบหาความรู้รู้แล้วว่าคราวหน้าจะทำไงตอนนี้นะจะบอกให้เวลาตลาดลงนะคะตอนที่ปิ๊กทำงานเป็นที่ปรึกษาทางการเงินตอนที่ตลาดลงแบบ 40% นะคนส่วนมากเนี่ยหนีไปหมดเลยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ลงไม่ลงแต่จะมีพวกแบบลูกค้าพรีเมียมแบบลูกค้าที่รวยจริงๆนะเขามี wealth หลักพันล้านเนี่ยโทรมาเลยมาช้อนหุ้นมาซื้อใหญ่เลย นี่แหละรวยอยู่แล้วซื้อใหญ่พอลง มันเป็นแบบมันเป็นโอกาสทองเขาเลยนะเนี่ยคนที่ยังไม่รวยแต่คิดจะรวยนะมีมากมายเลยพอตลาดมันลงแรงๆอย่างนี้นะเขามาซื้อเขาเปลี่ยนชีวิตเขาเลยนะจากคนที่แบบไม่รวยนะลงทุนแบบจัดหนักไอตอนที่ตลาดมันลงบน bottom นี่นะพอตลาดมันกลับมาอีกทีนี่เขากลายเป็นคนรวยไปเลยมีอย่างนี้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีการคิดนะคะข้อ3เลยเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยมักจะทำงานเพื่อเงิน <laughs> แน่นอนอยู่แล้วทำงานก็เพื่อเงินไม่มีเงินฉันก็ไม่ทำแต่คนรวยเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาไม่ได้ทำงานเพื่อเงินเขาทำงานเพื่อจุดมุ่งหมายอะไรสักอย่างเขาทำงานเพื่อเป้าหมายในชีวิตของเขาเพื่อสิ่งที่เขารักเขามี passion ในการที่จะทำงานทุกวันเนี่ยเขาก็แบบตื่นเต้นที่จะมาทำงานตื่นเต้นที่จะแบบพัฒนาตัวเองมีแรงมี energy มีแรงผลักดันจากข้างในให้มันแบบพัฒนาสินค้าของเขาพัฒนาธุรกิจของเขาพัฒนาความสามารถในการลงทุนของเขาให้มันดีขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆเลยอะเจ้าของ Facebook นี่เลย Mark Zuckerberg ถ้าไปดูประวัติเขานะคะตอนเขาอะอยากที่จะทำ Facebook อยากจะแบบ connect the world อยากที่จะแบบเชื่อมทุกคนเข้าหากันทางอินเทอร์เน็ตให้ได้เนี่ยเขาตอนนั้นเขาอยู่เรียน Harvard เขาก็ทำไอ้เว็บไซต์นี้ขึ้นมาแล้วเขาก็มี partner มีเพื่อนที่ร่วมทำด้วยกันนะมีคนมาแบบทุ่มเงินให้เขานะเป็นหลักหลายล้านเหรียญ US ดอลลาร์เพื่อจะซื้อบริษัทตอนที่เขาเพิ่งเริ่มสตาร์ทอัพอ่ะเขาก็แบบไม่ขายอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะไอ้บริษัทยักษ์เนี่ยมาซื้อของเขาแล้วเขาจะแบบไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำจริงๆเขาอยากจะ connect ทั้งโลกจริงๆเขาก็อยู่อย่างนั้นน่ะตอนนั้นไปดูหาหนังดูได้เลยไม่มีเขาก็ใส่เสื้อยืดเกงยีน <laughs> ไม่ใช่ว่า เขาก็อยู่ของเขาไปอย่างนั้นนะยังไม่ขายเขาเรียกว่ามุ่งมั่นในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วเขาก็ทำจนสำเร็จเขาไม่ได้ทำเพื่อเงินอย่างเดียวเขาทำเพื่อแบบอยากจะทำให้สิ่งนั้นน่ะสำเร็จจริงๆมี passion ในการทำจริงๆนะคะอ๋อนี้ปิ๊กก็ฝากไว้3ข้อแล้วกันว่าทำยังไงต้องคิดต่างคิดยังไงเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะถ้าคุณเนี่ยตอนเนี้ยยังไม่รวยสมมุตินะบางคนอาจจะรวยแล้วก็ดีใจด้วยแต่ถ้าใครยังไม่รวยเนี่ยแสดงว่าคุณคิด ไม่ได้คิดผิดแต่ว่ายังคิดต้องเปลี่ยนต้องปรับความคิดแล้วค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันยังทำให้คุณรวยไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องปรับความคิดใหม่นะคะถ้าคุณปรับความคิดได้มี mindset ที่เป็นคนรวยเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะรวยเองค่ะนะคะมันไม่ยากเลยแต่ว่าต้องเปลี่ยนความคิดก่อนโอเคนะคะงั้นใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะถ้าใน YouTube แล้วก็ที่ Facebook ก็ช่วย follow ด้วยนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย